สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เบลล่าควงคุณแม่ทำบุญสะดุดตาแคปชั่น แฟนๆส่งกำลังใจเพียบ เป็นอีกหนึ่งซุปตาร์นางเอกดังเบลล่าราณีแคมเปญโดยเราจะเห็นผลงานการแสดงและผลงานหลากหลายด้านของเธอมากมายผ่านจอแก้ว โดยเราจะเห็นว่าเธอนั้นเป็นอีกหนึ่งคนที่สวยและเก่งมากๆทัศนคติก็ดี จนมีแฟนคลับหลงรักเธอทั้งประเทศล่าสุดเบลล่าโพสต์ภาพผ่านอินสตาแกรมหลังควงคุณแม่ไปทำบุญ นอกจากภาพสวยๆที่เราได้เห็น แต่งานนี้ทุกคนสะดุดตาไปที่แคปชั่นที่ระบุว่าธรรมะจัดสรรให้ได้มาเจอกันนำบุญมาฝากนะคะท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงคอมเมนต์อิโมจิหัวใจรัวๆและแฟนคลับคอมเมนต์ส่งกำลังใจขอให้คุณเบลพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ อีกท่านบอกว่าราณีคือ number one เสมอครับ อีกท่านบอกว่าขอให้พี่เบลเจอเนื้อคู่ไวๆค่ะ อีกท่านบอกว่าพี่เบลกับวัดเหมือนเปลี่ยนวัดเป็นวิมานบนสวรรค์เลยนางฟ้าชัดๆ อีกท่านบอกว่าขออนุโมทนาบุญด้วยค่ะสาธุค่ะ รักนะคะเป็นต้นท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ